นักครินทร์ออนทัวร์
มันแน่นอน
ตอนนี้ครับนักครินทร์กำลังเป็นคนขับนะครับ อาจจะดูหวัดเสียวหวัดเสียวหน่อยนะครับ นี่ครับเปลี่ยนคนขับแล้วนะครับ เป็นชื่อนางสาวนะครับกชกรนะครับหน้าตาจะเย่ๆหน่อยแต่ว่าเก่งครับเขากำลังเก่งในการขับรถนะครับ เออ
เลี้ยวไหนอะปะ
เออเลี้ยวขวาเลย
อ๋อ
ไม่ดูเลยไง
เลี้ยวไหนนะ
ขวาไอ้ซ้าย
ซ้ายแน่นะ
เออ
ขวาไหนซ้าย
กำลังเออๆหน่อยนะครับวันนี้ครับ
แน่นอน
คนขับ
มันทำไมที่จัง
นี่นะครับเราเปลี่ยนเป็น คุณนายนะครับคุณนายเป็นคนขับนะครับวันนี้
ทำอะไรไม่ค่อย
เที่ยวซีสามนะครับ
เออ
ก็คุณนายก็ดูจะสายไปสายมานะครับเพราะว่าคุณนายบ่นลูกไปมากครับก็ลองให้ลองขับเองว่าเป็นยังไงนะครับ เออโอเคนะครับ
คลิปนี้ยาวไปป่ะ